สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ วันนี้เราก็มาเที่ยวสวนกันนะคะ มาปลูกข้าวโพด แล้วก็มาชมวิวภูเขาค่ะ นี่ค่ะ พนักงานปลูกค่ะ ปลูกกันสามคนนะคะ ธรรมชาติทั้งนั้นเลยค่ะ ธรรมชาติรอบทิศเลย สวยไหมคะ อันนี้คุณแม่ค่ะกำลังบ่นให้เราเลย บลาบลาบลา ทั้งขุด ทั้งบ่นค่ะ แล้วนางก็ขุดต่อ นี่ค่ะ ได้ยินเสียงจักจั่นไหมคะ ร้อนมากเลยค่ะเนี่ย ร้อนมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอันว่าชมวิวค่ะ
งั้นขอลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ